กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาออกป่านะครับ มาเบิ่งนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ มาเก็บดอกกระเจียว เพื่อจะนำไปประดับนะครับ พิธีเททองหล่อหลวงปู่ทองหล้ากมโลนะครับ ในวันที่ 25 เนี่ย
ป่าใหญ่อยู่พุ้นก็มีดอกงอกอยู่พุ้น
ใส่สอยนะครับ ดอกไม้ในเขตพื้นที่นะครับ พอได้ใส่ได้สอยนะครับ มาเบิ่งความสวยงาม ความอลังการ ดอกกระเจียวสวยๆ นะครับ ป่าทำเลเลี้ยงสัตว์เฮานะครับ แบ่งปันเพื่อจะได้ไปประดับในงานเททองหล่อ
เป็นดอกอีหยัง
สวยสดงดงามนะครับ มันก็จะนะครับ ว่ายๆ แน่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันก็จะออกในช่วงเข้าพรรษานะครับ นี่ได้เดือนหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับที่กำลังออกนะครับ ดอกกระเจียวตามธรรมชาตินะครับ บางปีก็ใส่นะครับ ในงานประดับต้นเทียน เทียนพรรษานะครับ ขนาดใหญ่ ไปร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ใส่กระเจียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำเลโคกใหญ่ ของตำบลโพนงามเฮานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ พาเบิ่งบริเวณเนื้อที่ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ที่มันนะครับ มีกระเจียวนะครับ ขึ้นนะครับ แต่ว่าบ่โชว์ดอกนะครับ อันแนมไปมันจะบ่เห็นนะครับ ต้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ เพราะว่ามีใบมันบังอยู่ สวยสดงดงามนะครับ ตามธรรมชาติ ป่ากระเจียว นี่ครับ เอาอีกอยู่บ่ <coughs> เอาอีกอยู่บ่
ดีค่ะ
โอ้ย ทีมงานมื้อนี้มาสามคน <laughs> จักไปไสเบิด เอาไปพอได้ใส่นะครับ พอดีพองาม เอาไปหลายกัน มันสิบ่งามนะครับ ประดับเพื่อความสวยงามเล็กๆ น้อยๆ นะครับ พ่อพี่น้องเฮาก็อย่าลืมเด้อนะครับ 25 สิงหาคม 2567 ร่วมงานบุญสังฆทานใหญ่ วัดโนนศิลาราม พร้อมทั้งมีพิธีเททองหล่อนะครับ รูปเหมือนของหลวงปู่ทองหล้า กัมมโลนะครับ ไปร่วมงานตั้งแต่เช้าๆ พุ้นละ ตั้งแต่โมงหนึ่งนะครับ งานใหญ่ วัดเจ้าคณะอำเภอบุณฑริกพุ้นละ <coughs> ยังอยู่ ทันได้ไปอยู่ หม่องนี้สิมี นี่ละ มันสิเบิดแล้วช่วงนี้ ความสวยงามตามธรรมชาตินะครับ โอกาสหน้าถ่ายทำให้นะครับ พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ ช่องผู้ใหญ่ลือ channel นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ มีสาระต่อไปนะครับ สำหรับในมื้อนี้ก็พาพี่น้องเที่ยวชมเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ